นี่เป็นครั้งแรกที่โอ๊ตพาเพื่อนมาเที่ยวบ้านฉัน เลยทำให้ฉันอดรู้สึกประหม่าไม่ได้ และที่สำคัญนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เจอเขาคนนี้ เพื่อนของลูกชาย เขาชื่อวุฒินั่นเอง อ้าว วันนี้มีเพื่อนมาบ้านเหรอจ๊ะ ฉันเอ่ยถามลูกชายหลังจากที่ฉันกลับมาจากทำงาน สวัสดีครับ ผมวุฒินะครับ เพื่อนของลูกชายฉัน หน้าตาหล่อเหลา หุ่นดูเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุมาก เขารีบเอ่ยทักฉันทันทีอย่างเป็นมิตร สวัสดีจ้าวุฒิ ตามสบายเลยนะจ๊ะ ฉันพูดให้การต้อนรับลูกเพื่อนเป็นอย่างดี จากนั้นฉันก็ถอดรองเท้าออก แล้วเดินเข้าไปในบ้านที่ดูสะอาดสะอ้านเรียบร้อย ด้านล่างบ้านของฉันเป็นห้องรับแขก ห้องครัว และด้านบนเป็นห้องนอนของฉันและลูกชาย เราอยู่กันเพียงสองคนแม่ลูกค่ะ นานๆทีแม่จะเห็นลูกพาเพื่อนมาบ้านนะเนี่ย ฉันถามอย่างแปลกใจ เจ้าโอ๊ตลูกชายก็ตอบอย่างมีเหตุผล อ๋อ พรุ่งนี้ผมกับวุฒิจะไปเตะบอลในตัวเมืองกันครับ วุฒิก็เลยขอมาค้างที่นี่ด้วย อย่างนั้นเหรอจ๊ะ งั้นก็ตามสบายนะ งั้นแม่ขอตัวขึ้นไปพักผ่อนก่อนละกัน หาข้าวหาปลากินกันแล้วใช่ไหม เรียบร้อยแล้วครับแม่ โอ๊ตตอบ งั้นแม่ขอตัวก่อนนะจ๊ะ ฉันพูดแล้วก็เดินขึ้นบันไดไป ไอโอ๊ต แม่เอ็งสวยจังวะ ฉันได้ยินเสียงกระซิบของวุฒิพูดกับโอ๊ตขณะที่ฉันกำลังเดินขึ้นมาที่ชั้นบน เขาชมเปลาะในความสวยและสาวของฉัน แหม เจ้าเด็กสมัยนี้ โตไวแถมปากหวานอีกด้วยนะ ฉันแอบยิ้มอย่างเขินอาย พอตกค่ำฉันก็เปลี่ยนชุดเพื่อที่จะลงไปอาบน้ำ บ้านของฉันมีห้องน้ำอยู่ห้องเดียว ที่ชั้นล่าง เมื่อเดินลงมาถึงหน้าประตูห้องน้ำ ประตูที่ปิดอยู่ก็ดันเปิดออก หนุ่มน้อยรูปงามเพื่อนลูกชาย เดินออกมาด้วยผ้าพันที่เอว เขาโชว์แผงอกกว้าง ไหล่แข็งแกร่ง อาจจะด้วยเพราะเขาเป็นนักกีฬา จึงทำให้เด็กอายุเพียงเท่านี้ โตเกินหน้าเกินตา ไปซะทุกสัดส่วน ฉันมองเขาตาไม่กระพริบ แถมกลืนน้ำลายอึกใหญ่ น้ำที่ปลายผมของชายหนุ่ม หยดลงสู่ไหล่แกร่ง ทำให้ดูเซ็กซี่มาก ในสายตาฉัน อาบน้ำเหรอครับแม่ ผมเสร็จพอดีเลยครับ วุฒิเอ่ยทักฉันแก้เขิน อาจเพราะเขาเห็นฉันในชุดนี้ละมั้ง ฉันพยักหน้ารับ แล้วก็เดินเข้าห้องน้ำ กลิ่นสบู่ที่วุฒิใช้ ไม่ใช่กลิ่นที่บ้านเรามี มันเป็นกลิ่นที่หอมละมุน มีเสน่ห์น่าสัมผัสมาก เพียงแค่ฉันดมกลิ่นสบู่ที่ยังติดอยู่ในนี้ ฉันยังรู้สึกฟิน เหมือนโดนโอบกอด ด้วยแขนทั้งสองข้างของเขา ยังไงอย่างนั้นเลย ในสายตาฉัน เด็กคนนี้น่าหลงไหลเป็นที่สุด 3 เดือนต่อมา เป็นวันเกิดของโอ๊ตลูกชายฉัน ซึ่งฉันก็ไม่ลืมที่จะจัดงานวันเกิดให้เขาเล็กๆ โอ๊ตจึงขออนุญาตชวนเพื่อนสนิท 2-3 คนมาดื่มกินกันที่บ้าน สังสรรค์ตามประสาวัยรุ่น ซึ่งฉันเองก็ไม่ได้ขัดอะไร วันนี้เป็นวันหยุดของฉันพอดี ฉันจึงทำหน้าที่เป็นแม่ศรีเรือน ตระเตรียมอาหารการกินไม่ให้ขาดตกบกพร่อง คุณแม่สวยจังนะครับ เขาไม่น่าทิ้งให้คุณแม่เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวเลย นั่นคือคำที่วุฒิพูดขึ้นในตอนที่เข้ามาช่วยฉันเตรียมของในห้องครัว ฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ และตอนนี้ฉันเองก็อายุได้ 38 ปีแล้ว ขณะที่ฉันอายุยังน้อย ฉันเกิดพลาดท้องขึ้นมากับลูกชายผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น ทางนั้นเขาไม่ต้องการให้เด็กสาวจนๆอย่างฉันไปเป็นลูกสะใภ้ เขาก็เลยโยนเงินก้อนใหญ่ให้ฉันมา แลกกับการที่ต้องกลายเป็นแม่และพ่อในคนคนเดียวกัน และตั้งแต่นั้นมาฉันก็ไม่เคยเปิดใจให้ผู้ชายคนไหนอีกเลย นอกจากเด็กคนนี้ที่ยืนอยู่ข้างๆฉันณตอนนี้ ถ้าไม่เกรงใจว่าเป็นแม่เพื่อนนะครับ ผมจีบคุณแม่ไปแล้วนะเนี่ย ฉันหวั่นไหว นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ฉันเกิดความรู้สึกแบบนี้ แล้วก็อยากจะลองดูว่าถ้าเล่นด้วยแล้ว เขาจะทำยังไงกับฉันกันนะ ถ้าอยากจีบ ข้อแรกต้องเลิกเรียกว่าแม่ก่อนนะ ไหนลองเรียกพี่สิจ๊ะ ฉันพูดทีเล่นทีจริง พร้อมกับส่งยิ้มหวานๆไปให้เขา พี่ ผมเรียกแล้วแสดงว่าให้จีบได้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าคิดว่าจะผ่านด่านลูกชายพี่ไปได้ ก็ลองดูสิ เขายิ้มโดยที่ไม่พูดอะไร ก่อนจะหายไปร่วมงานปาร์ตี้อย่างสนุกสนานกับเพื่อนๆ และด้วยความที่ฉันเองก็ไม่ได้อายุห่างจากลูกมากนัก เลยเข้าใจในช่วงวัยของเขา การดื่มไม่ใช่เรื่องที่ผิด ฉันเองก็มาร่วมดื่มกับเขาด้วย จนเมามายไม่น้อยเลย แล้วฉันก็เผลอหลับไปที่โซฟา ขณะที่เด็กคนอื่นๆ ต่างก็เมาระเนระนาด นอนเต็มพื้นบ้านกันไปหมด กลางดึก ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกผะอืดผะอม ฉันจึงต้องปรี่เข้าห้องน้ำ เพื่อที่จะแหวะมันออกมาให้ได้ แต่ในตอนที่กำลังค้อมตัวอาเจียนอยู่นั้น มือปริศนาก็ยื่นเข้ามาลูบหลังฉันเบาๆ พี่เมามากเหมือนกันนะครับ แล้วฉันก็รู้ว่าเป็นเขา แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร ทำไมถึงยังไม่นอนล่ะ ฉันถาม เขายิ้มแล้วตอบว่า รอโอกาสเหมาะๆที่จะเผด็จศึกพี่ไงล่ะครับ นั่นเป็นคำพูดที่แสนสั้น แต่แฝงไปด้วยอารมณ์รุนแรง และมีเสน่ห์เหลือเกิน วินาทีนั้น ความเมาและความต้องการลึกๆ ในหัวใจฉันมันปรากฏออกมา ราวกับตัวเองกลับไปเป็นวัยรุ่น อารมณ์ร้อนอีกครั้ง ในขณะที่ทุกคนกำลังหลับสนิทอยู่ ฉันไม่อาจห้ามใจตัวเองได้อีกต่อไป ฉันเดินไปยืนตรงหน้าเขา เขาที่สูงกว่าฉันพอประมาณ หลังจากนั้นฉันก็เอื้อมมือไปล็อกกลอนห้องน้ำ แล้วเผยให้เขาได้เห็นสิ่งที่เขาควรจะได้ครอบครองมัน สวยจังครับ เขาพูดเสียงสั่นเทา คนทิ้งเนี่ยไม่รู้จักของดีจริงๆเลย เขาพูด พูดจบเขาก็นั่งลงตรงหน้าฉัน เขาพูดชมไม่หยุด แล้วก็ไม่ปล่อยให้ทุกโอกาสหลุดหายไป ไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงผมจะอายุเท่านี้ แต่ผมก็โตพอที่จะทำให้พี่มีความสุขครับ ฉันพยายามที่จะเงียบเสียงให้ได้มากที่สุด แต่เขาก็ทำได้ดีเกินมากจริงๆ จนฉันแทบจะเก็บเสียงเอาไว้ไม่อยู่ ความรู้สึกเหมือนกำลังล่องลอยไปไกลแสนไกล นี่คือความสุขที่ฉันละทิ้งไม่โหยหา และหลอกตัวเองว่าจะไม่ต้องการมันอีกตลอดชีวิต ทว่าความเป็นจริงแล้ว ฉันก็ยิ่งโหยหามันมากมายเหลือเกิน เวลาของกิจกรรมล่วงเลยไปได้สักพัก ในห้องน้ำแคบๆนี้ ทำให้เหงื่อของเขาไหลอาบใบหน้าอันหล่อเหลา และเราสองคนก็ทำให้อากาศในนี้ร้อนเพิ่มสูงขึ้น เขาหันมามองฉันแล้วยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ รู้สึกดีไหมครับพี่ ขนาดนี้ยังจะถามอีกเหรอ เรื่องของเราจะเป็นความลับหรือเปล่าครับ เขาถามกระซิบเบาๆ อยากให้คนอื่นรู้หรือเปล่าล่ะ ฉันถามกลับ ไม่อยากครับ ถ้าไม่อยาก งั้นก็มาหาพี่บ่อยๆ แล้วพี่จะไม่บอกเรื่องนี้กับใครนะ เราสองคนยิ้มให้กันอย่างรู้ใจ พร้อมกับรับรู้อัตโนมัติว่า หลังจากนี้เราจะเป็นอย่างไรกันต่อ เพื่อนของลูกแม่ขอนะจ๊ะ ฉันคิดในใจ